อ้าว โอ้ เจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้พบกับหมอแตง ในสวนสมุนไพรของหมอแตงก็จะเริ่มมีกระต๊อบเนาะ กระต๊อบที่ เราก็ซื้อมาแหละทำเองยังไม่ได้ทำเอง จริงๆแล้วหมอแตงนี่เป็นหลายอย่างนะเป็นช่างก็เป็น สามารถทำกระต๊อบพวกนี้ได้เหมือนกันแต่ว่า เดี๋ยวนี้เราก็ทำทำงานหลายอย่างมันก็เลย ไปซื้อเอาดีกว่าไม่ต้องมาทำให้มันเหนื่อยให้มันมีเวลาทำสวนทำ ทำอย่างอื่นแทน ทีนี้ก็ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนนี้ก็ ก็บอกมาหลายครั้งแล้วว่าจะทำเป็นสวนสมุนไพร ก็มี ต้นไม้เก่าๆที่ไม่ไม่ต้องได้โละทิ้งเนี่ยรอบสวน รอบสวนนี้ก็มีหลายอย่าง วันนี้ ก็ เอาต้น ทำไมต้องปลูก ก็ขึ้นไม่ทัน เพราะอะไร คนป่วยที่มาหาหมอแตงนี่มาเยอะ ทีนี้ยาตัวนี้นี่โอ้สรรพคุณมันดีมากเลย สำหรับผู้ที่ไอเรื้อรัง หน้านี้นี่จะเป็นกันเยอะมาหาหมอแตงก็ไอสองเดือนแล้ว ไอมาครึ่งเดือนแล้วไอมาสองเดือนแล้ว ไอมาโอ้เป็นปีก็มี หกปีก็มี ไอก็ไม่ถึงกับทรมานมาก ก็แช่ ก็มีอาการไออ่ะแต่มันไม่ยอมหายสักที ทีนี้วันนี้จะพาไปดูนะครับ เป็นต้นอะไรนะ ตามหมอแตงมาเลยครับ เนี่ย พอเป็นต้นจะมีหลายสี ชาวบ้านหรือคนทั่วไปเขาก็จะปลูกไว้ประดับเนาะ ปลูกไว้ประดับสีเหลืองบ้างสีชมพูสีขาวสีแดงสีแสด สีมีเยอะแยะ หลายสี ทีนี้เนี่ยมันร่วงลงมาเนี่ย เมล็ดร่วงลง เดี๋ยวหาเมล็ดให้ดูก่อนนะครับ เออเมล็ดร่วงร่วงลงมาก็นี่ต้นต้นเล็กนะครับ ต่อไปแถวนี้มันก็จะเป็นดงเลยขึ้นมาหน่อยแล้ว อันนี้ไมยราบ ไมยราบนี่ยังไม่เอา ไว้ไว้โฆษณากันวันหลังไมยราบ อ่านี่เป็นต้นเล็ก ทีนี้มานี่ไง มีดอก แต่ยังไม่มีลูก นี่ครับเจอแล้ว นี่ครับลูกโอ้เยอะเลยนี่ เริ่มจะสุกกันมาแล้ว นี่ครับ เมล็ดนี่นะ คนที่เป็นสิวฝ้านะครับ เป็นสิวเป็นฝ้าก็เอาไปตากแดดให้แห้งแล้วก็บด ผสมกับดินสอพองทา ผสมกับดินสอพองทาก็จะแก้พวกสิวฝ้าได้อย่างดี โอ้เยอะนะครับต้นนี้ นี่ อ่าแล้วก็ เอาไปบด ทาผสมกับดินสอพองพอกหน้าหน้าก็จะ ขาวใส เออไม่มีสิว ชนิดนี้ก็เรียกว่าต้นบานเย็น บานเย็นก็หมายถึงว่า ช่วงเช้าๆนี่ดอกตูมนะครับนี่ สังเกตไหมครับ แต่พอช่วง บ่ายๆค่อยๆไปก็จะดอกก็เขาก็จะบาน เขาก็เลยเรียกว่าดอกบานเย็น ทีนี้ภาษาอีสานก็เรียกว่า ดอกทองสมุทร ทองสมุทรนะครับ ส่วนภาคกลาง หรือภาคอื่นๆก็มีชื่ออะไรก็ค่อย แชร์กันหน่อยนะครับแชร์กันเข้ามาเพื่อจะได้ให้ ชาวบ้านหรือคนที่สนใจเรื่องสมุนไพรก็ได้รู้จักชื่อพื้นถิ่นชื่อ ตาม ชื่อตามภูมิภาคต่างๆแล้วก็เอามาแชร์กันนะครับทีนี้ เอาไปใช้ยาอย่างอื่นได้ไหม ก็เอาดอกหรือเอาใบเนี่ยขับปัสสาวะ ขับปัสสาวะสำหรับพวกที่บวม บวมตามร่างกายบวมตามตัวแขนขาต่างๆเนาะ เขาก็เอาไปต้มน้ำกิน เอาไปขนาดไหนก็ เหมือนเดิมครับสูตรของหมอแตงเนี่ยจะใช้ หนึ่งกำมือเป็นหลัก ถ้าใช้สมุนไพรเดี่ยวนี่คือหนึ่งกำมือเป็นหลัก แต่ถ้าใช้ร่วมกันกับสมุนไพรชนิดอื่นก็แบ่งลงมาตามส่วน ก็ประมาณสิบห้ากรัมขึ้นไป ก็จะเป็นยาต้ม ทีนี้ ราก ถอนขึ้นมาก็จะเป็น เป็นหัวมันโสม เป็นหัวมันโสมนี่ก็เอา หัวนั่นแหละ ฝานฝานดีๆแล้วก็ลงไปแช่ในน้ำมะนาว สำหรับคนที่เป็นไอเรื้อรัง ไอไม่ยอมหายสักทีนะครับ พอกินแล้ว ไทรอยด์ก็จะดีขึ้น อาการไอก็จะหายไป แล้วก็ยังเป็นยาระบายได้ดีด้วยหัวนี่เอาไปต้มเข้ากับยาปืนเอาไปเข้ายาแก้มะเร็งนะครับ ก็แก้ไปตามอาการอย่างที่เล่ามา ทีนี้ ถ้าทำกัน ยังไม่เป็น หรือทำยังไม่ถูกวิธีบางคนมีโอ้หมอแตงลงคลิปมาแล้วก็ไปทำกิน ทำกินแล้วเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันเอ่อ วิงเวียนอะไรพวกนี้ก็ถ้ามีอาการพวกนั้นก็โทรค่อยโทรมาถามนะครับ อย่าอย่าใช้มากเกินไปถ้าใช้มากเกินไปหรือดื่มมากเกินไปเนี่ยต้องการเห็นผลเร็วเนี่ย มันจะทำให้ เรามึนเมาได้ เพราะว่ามัน สมุนไพรบางชนิดเนี่ยถ้าใช้เยอะเกินไปมันก็หนักเกินไปก็ทำให้วิงเวียนได้เหมือนกัน ทีนี้เราก็ รู้แล้วนะครับว่าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมาก ส่วนอื่นๆเราก็ใช้ไปตาม ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราแต่ส่วนที่หมอแตงใช้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ให้คนรุ่นหลังอ่ะได้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ไปต่อยอดนะครับ สมุนไพรยาเดี่ยวก็ใช้แบบนี้ถ้าใช้เป็นตำรับก็ใช้ร่วมกันกับ ยาถ่าย ยาระบายยาถ่ายพวกนี้ก็เอามาผสมกัน ถ้าฤทธิ์ตัวเดียวมันแรงไม่พอเราก็ผสมสองอย่าง ผสมตัวนี้แล้วยังไม่ถ่ายก็ต้องแตกเข้าไป เราก็จะรู้วิธีการผสมยาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กินแล้วถ่ายมากเกินไปก็ใช้ตัวยาที่มัน บังคับไม่ให้ถ่ายมาก ลด ลงมาเพื่อจะมีสูตรตำรับหลายอย่างเยอะแยะมากเลย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับ